สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ผมวาวจารุวัฒน์นะครับ วันนี้ช่อง wowfootball โดยผมวาวจารุวัฒน์มาเจอเจอกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็อย่างที่ติดตามข่าวสารกันแล้วครับ เรื่องราวของฟุตบอล ตอนนี้นี่ยังไม่มีลงสนามแข่งขันก็หยิบเรื่องโน่นหยิบเรื่องนี่มาคุยกันไปเรื่อยแล้วครับ วันนี้ใส่เสื้อลิเวอร์พูลครับ ก็แน่นอนแล้วครับ จะมาคุยถึงเรื่องของลิเวอร์พูลในมุมของผมนะครับว่าลิเวอร์พูลในมุมของผมเนี่ยอยากจะให้พวกเขาเสริมทัพแบบไหน แล้วก็อะไรคือสิ่งที่ต้องการที่สุดสำหรับลิเวอร์พูลที่อยากเห็นนะครับ ก็ความยอดเยี่ยมของลิเวอร์พูลนะครับกับการโดดเด่นมาตั้งแต่ช่วงซีซั่นที่แล้ว การทำได้ถึง เก้าสิบเจ็ด คะแนนต่อเนื่องมาถึงในซีซั่นนี้เนี่ยแม้ว่าตอนนี้พรีเมียร์ลีกจะเหลืออีก เก้า เกมนะครับ แต่ว่าถ้าเราไล่เรียงไปดูค่าเฉลี่ยที่ลิเวอร์พูลทำได้ในช่วง ยี่สิบเก้า เกมที่ผ่านมาบวกกับอีก เก้า เกมโดยคิดตามคะแนนเฉลี่ยต่อเกมเนี่ยซีซั่นนี้ลิเวอร์พูลจะสร้างสถิติทำคะแนนได้ถึง หนึ่งร้อย กับอีก เจ็ด คะแนนเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าเป็นคะแนนที่สูงมากๆ แล้วก็จะเป็นอีก หนึ่ง ปีครับ ต่อเนื่องกันที่ลิเวอร์พูลทำแต้มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ เก้าสิบเจ็ด แล้วก็ข้ามมาถึง หนึ่งร้อยเจ็ด คะแนนก็ ถ้าไล่เรียงดูความสำเร็จในการทำแต้มได้เยอะขนาดนี้ เราตัดเรื่องแชมป์ที่พลาดไปเมื่อซีซั่นที่แล้วออกไปก่อนนะครับ การทำได้เลทเกือบเกือบร้อยแต้ม สอง ปีติดแบบนี้เนี่ยก็ต้องใช้คำว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะครับ ในพรีเมียร์ลีกที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเอาแต้มมาวัดนะครับ เอาแต้มมาวัดทีมที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม แล้วก็ทำคะแนนเฉลี่ยทะลุมา เก้าสิบ กว่าคะแนน หรือว่าแตะร้อยเนี่ย แล้วก็ทำผลงานได้ต่อเนื่อง เต็มที่ก็มีแมนซิตี้นะครับ ที่ทำได้ สอง ฤดูกาลติดๆกันก็คือซีซั่นที่แล้วที่เป็นแชมป์เฉือนลิเวอร์พูลไปในการมี เก้าสิบแปด คะแนน แล้วก็ย้อนกลับไปซีซั่นก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ทำได้ หนึ่งร้อย แต้มนั่นเป็นแค่ สอง ซีซั่นติดต่อกันที่แมนซิตี้ทำได้นะครับ อย่างในซีซั่นนี้เราก็เห็นแล้วว่าแมนซิตี้เองก็ผลงานสะดุดนะครับ ทำแต้มออกมาแบบที่โดนลิเวอร์พูลทิ้งกระจุย นั่นแสดงให้เราเห็นเลยนะครับว่าการที่จะทำผลงานของทีมให้ได้มีมาตรฐาน แล้วก็เล่นได้ดีอย่างต่อเนื่องถึง สาม ฤดูกาลติดต่อกันเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเกิดขึ้นนะครับ ขนาดทีมอย่างแมนซิตี้ที่ต้องใช้คำว่าไม่ได้เสียผู้เล่นตัวหลักแล้วก็ไม่มีเม็ดเงินจากทางสโมสรใหญ่ๆอื่นๆในยุโรปเนี่ยมาคว้าผู้เล่นตัวหลักของแมนซิตี้ไปนะครับ โครงยังเป็นผู้เล่นชุดเดิม แล้วก็อาจจะมีบางตำแหน่งที่โรยราไปบ้าง แต่ขุมกำลังหลักๆยังอยู่ นั่นยังทำไม่ได้เลยนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ถ้าเราไล่เรียงในพรีเมียร์ลีกนะครับที่ผ่านมาในช่วงหลังเนี่ยตั้งแต่พรีเมียร์ลีกเริ่มมาเนี่ยมีเพียงแค่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนะครับในการทำปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมเดียวครับ ที่สามารถคว้าแชมป์สามฤดูกาลติดต่อกันได้นะครับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเนี่ยทำไปสองรอบด้วยกันนะครับกับการคว้าแชมป์สามปีติดในยุคแรกที่เซอร์อเล็กซ์ทำได้เนี่ยก็โครงหลักๆนั่นก็มาจากกลุ่มนักเตะที่พวกเขาปั้นขึ้นมาเองนะครับนักเตะอย่างพวกไรอัน กิกส์นักเตะอย่างเดวิดเบคแฮมพอลสโคนิกกี้บัตในยุคนั้นนะครับก็ต่อเนื่องมาในช่วงแชมป์สามเขาเรียกว่าแชมป์สามรายการในปีเดียวทริปเปิลแชมป์ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ต่อเนื่องมานะครับข้างหน้าตอนนั้นเนี่ยก็ยอร์กโคเชอร์ริงแฮมโซชาอยู่ในกลุ่มทีมชุดนั้นนั่นคือทีมชุดแรกที่เฟอร์กี้ทำแล้วผลงานดีอย่างต่อเนื่องและเป็นแชมป์สามปีติดอีกชุดหนึ่งที่ทำได้นะครับในการคว้าแชมป์สามปีติดก็โครงหลักๆยังมีตัวอย่างแรนกิกส์เป็น นักเตะที่เป็นแกนอยู่มีโรนัลโดมีเวนรูนี่ที่ก็ขึ้นมาในช่วงอีกรอบหนึ่งที่เฟอร์กี้ทำแมนยูเป็นแชมป์สามปีติดนะครับแล้วก็ในแนวรับก็มีอย่างวิดิชดิโอเฟอร์ดินานที่เป็นหัวใจสำคัญเราจะเห็นได้ว่าโครงหลักๆของทีมเนี่ยมันเรียกได้ว่าโอ้โหไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากมายแต่สิ่งสำคัญนะครับที่ผมมองอย่างหนึ่งก็คือว่า ความหลากหลายในสไตล์ วิธีการเล่นหรือว่าตัวเลือกที่จะใช้ลงไปเล่นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหลากหลายนี่คือผมมองย้อนกลับไปมันน่าจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยแล้วครับที่ทำให้พวกเขาครองความยิ่งใหญ่ได้ถึงสามซีซั่นติดต่อกันมามองถึงลิเวอร์พูลครับ โอเคแหละปีนี้เนี่ยเรื่องของการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกสำหรับผมนี่มันจบไปแล้วนะครับยังไงลิเวอร์พูลก็ก็ใจผมคือได้แชมป์ไปแล้วแหละโอเคแหละมันจะสรุปออกหน้าไหนก็รอติดตามกันแต่ว่าผลงานมันเป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วว่ายอดเยี่ยมคำว่ายอดเยี่ยมของลิเวอร์พูลสำหรับผมมาแล้วสองปีติดดังนั้นโจทย์ที่ยากถ้าเราเอาโจทย์เดิมๆนะครับไล่ตั้งแต่แมนซิตี้ที่ปีนี้สะดุดรวมไปถึงโจทย์ที่แมนยูเคยทำได้กับการเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมสามปีติดต่อกันเนี่ยนี่เป็นอีกหนึ่งโจทย์เลยนะครับที่ลิเวอร์พูลต้องดูว่าเจอร์เก้นคล็อปแล้วก็ลิเวอร์พูลชุดนี้เนี่ยจะรักษาความต่อเนื่องของทีมได้อีกหนึ่งซีซั่น ได้หรือเปล่าถ้ามองถึงอายุอานามรวมไปถึงคุณสมบัติของนักเตะในทีมชุดนี้กับการที่จะรักษาความต่อเนื่องได้ตรงนี้ไม่มีใครเถียงครับทุกอย่างยังอยู่ในช่วงที่ยอดเยี่ยมอยู่นักเตะหลายๆคนก็ยังอยู่ในช่วงพีคของการค้าแข้งแทบจะไม่มีตัวหลักคนไหนนะครับที่สภาพร่างกายหรือว่าอายุจะทำให้ฟอร์มของพวกเขาโรยราไป ข่าวคราวการซื้อขายนักเตะเองด้วยความที่ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่โดนผลกระทบเยอะมากนะครับทีมไหนที่จะมาจ่ายเงินแพงๆเพื่อจะซื้อนักเตะระดับสตาร์ของลิเวอร์พูลโดยเฉพาะพวกโครงหลักไม่ว่าจะเป็นไล่ตั้งแต่ฟานไดค์ซาร่ามาเน่ฟีมิโนที่ถ้าถ้าจะยอมให้ลิเวอร์พูลขายจริงๆเนี่ยเงินมันก็ต้องนูนแหละครับร้อยกว่าล้านแน่ๆก็คงไม่มีทีมไหนที่จะกล้าจ่ายในมุมตรงนั้นนะครับนั่นก็ทำให้โอเคโครงของลิเวอร์พูลจะยังอยู่ อีกอย่างหนึ่งครับที่มันจะเป็นปัจจัยสำคัญเลยแหละที่เราจะมาดูว่าลิเวอร์พูลจะรักษาความต่อเนื่องได้หรือเปล่าก็คงจะเป็นเรื่องของการ โดนทีมฝั่งตรงข้ามจับทางได้มากน้อยขนาดไหนนะครับเรียกได้ว่าพอฟุตบอลเล่นๆไปเนี่ยมันจะตื้อมากน้อยขนาดไหนเราเห็นในซีซั่นนี้นะครับหลายๆเกมลิเวอร์พูลเริ่มจะมีเขาเรียกว่าอาการตื้อเกิดขึ้นเขาว่าการตื้อก็ฝั่งตรงข้ามดูจะยันลิเวอร์พูลได้มากขึ้น เล่นให้ลิเวอร์พูลเหนื่อยมากขึ้นกดดันได้มากขึ้นกว่าจะได้ประตูชัยเหนื่อยรอจนถึงช่วงท้ายเกมมีความผิดพลาดของฝั่งตรงข้ามมาช่วยบ้างตรงนี้แหละครับเป็นสิ่งที่มองกันว่ามันจะทำให้ลิเวอร์พูลเจอกับความยากลำบากกับการที่จะรักษาผลงานที่ยอดเยี่ยมในการที่จะเขาใช้คำว่า ในการที่จะโดดเด่นสามซีซั่นติดต่อกันนะครับดังนั้นทางที่ผมมองนะครับที่ผมต้องการแล้วก็อยากเห็นกับการทิศทางของลิเวอร์พูลและการใช้คำนี้กับทิศทางต่อไปของลิเวอร์พูลก็คือ การมีแท็กติกที่หลากหลายมากขึ้นในเรื่องของวิธีการเข้าทำ นี่คือปัจจัยสำคัญมากๆนะครับซีซั่นนี้เราเห็นหลายหลายครั้งนะครับว่าเจอร์เก้นคล็อปเองเนี่ย พอเจอสถานการณ์ที่ตื้อๆเขาอย่างแรกเลยคล็อปเป็นคนที่กล้าอยู่แล้วคนไหนที่มองว่าเกมนั้นอาจจะเล่นไม่ดีไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์สตาร์ ซาร่า มาเน่ ฟิมิโน่ก็พร้อมที่จะโดนถอดออกได้แล้วก็ให้ความเชื่อมั่นกับนักเตะที่เขาจะส่งลงไปสำรองนาทีนี้ก็มีแค่อย่างดีวอกโอริกี้ที่เป็นตัวหลักในแผงเกมรุกอย่างมีนามิโนะที่ก็มาในช่วงมกราคมแต่ว่าทั้งสองคนก็ยังไม่สามารถสร้างความแตกต่างได้อย่างชัดเจนในจังหวะการเข้าทำของลิเวอร์พูลนะครับซึ่งในวิธีการของเจอร์เก้นคล็อปแล้วเนี่ยเราเห็นนะครับว่าเขาเองก็มีวิธีการที่หลากหลายไม่ใช่แค่แผน สี่ สาม สาม ที่คล็อปใช้อยู่เป็นประจำ บางช่วงบางตอนเจอร์เก้นคล็อปเองก็พยายามจะปรับวิธีการเล่นมาลองเล่นในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง บ้าง หรือว่าในการเข้าทำเองก็มีการปรับการยืนตำแหน่งของผู้เล่นบางคนเมื่อสถานการณ์มันดูจะไม่ถึงกับดีสักเท่าไหร่ในแต่ละเกม สี่ สอง สาม หนึ่ง ของลิเวอร์พูลเราเคยเห็นตั้งแต่การให้นาบีเกอิต้ามาเล่นมีอย่าง เซอร์ดานชาคีรีก่อนหน้านี้ฟิมิโน่ลงมาเล่นเป็นหน้าต่ำขยับเอาซาร่าไปเป็นหน้าเป้าหรือแม้กระทั่งดีว็อกโอดิเก้เป็นหน้าเป้าก็ตาม แต่ว่าแผนที่เป็นแผนสำรองของเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยมักจะใช้ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่นะครับสาเหตุสำคัญที่ผมมองแบบนั้นก็เป็นเพราะว่าวิธีการต่างๆเนี่ยพอเปลี่ยนแผนก็จริงแต่ว่าตัวผู้เล่นเอ่ยหรือว่าความหลากหลายในการเข้าทำเอ่ยมันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจากสิ่งที่เป็นอยู่มากนักโอเคแหละการนะที่ลิเวอร์พูลปรับระบบการเล่นบางครั้งให้ซาร่าไปเป็นกองหน้าเป้าหรือถ้าต้องการลูกกลางอากาศก็เอาโอริกี้ไปเป็นหน้าเป้าเนี่ย มันก็ไม่ได้มีความแตกต่างอย่างชัดเจนอย่างที่ผมบอกมันหมายความว่า พอโอริกี้ไปเป็นหน้าเป้าถามว่าคุณจะหวังลูกกลางอากาศจากโอริกี้โอริกี้ก็ไม่ใช่เป็นคนที่โดดเด่นในการเล่นลูกกลางอากาศอยู่แล้วหรือว่าซาร่าขึ้นไปเป็นหน้าเป้ามันก็แค่เปลี่ยนคนเปลี่ยนตำแหน่งวิธีการมันก็ไม่ได้แตกต่างไปจากเดิมเพราะนั้นเนี่ยแหละครับคือสิ่งที่ผมเห็นสิ่งที่ผมอยากเห็นสำหรับลิเวอร์พูลถ้ามันจะเกิดขึ้นกับการที่พวกเขาจะเพิ่มมิติในแผนเกมรุกแล้วก็ทำให้กุนซืออย่างเจอร์เก้นคล็อปเนี่ย มีวิธีการที่จะเลือกเอาไปใช้ในช่วงเวลาที่มันคับขันหรือว่าใช้ว่าเป็นแผน B แผนสองอะไรแบบนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่อยากเห็นสำหรับลิเวอร์พูล ที่ผ่านมาในตลาดการซื้อขายนักเตะของลิเวอร์พูลคนที่ตกเป็นข่าวมากที่สุดในแผงเกมรุกก็คงจะหนีไม่พ้นติโมแวร์เนอร์นะครับ ที่เจ้าตัวเองก็มีข่าวอยู่ร่ำไปว่าต้องการจะย้ายมาอยู่กับหงแดงลิเวอร์พูลแน่นอนละครับศูนย์หน้าที่ดีกรีในปัจจุบันก็ต้องใช้คำว่าเป็นตัวหลักของทีมชาติเยอรมนีไปแล้วเนี่ยถามว่าจะเข้ามาแล้วทำให้ลิเวอร์พูลมีมิติในการเล่นเกมรุกที่เพิ่มขึ้นไหมก็แน่นอนละครับนักเตะอย่างติโมแวร์เนอร์มีความเร็วมีความปราดเปรียวในการเล่นด้านบนมันก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแหละแต่ถามว่ามันเป็นตัวเลือกที่แตกต่างไปจากเดิมเยอะมากไหมผมมองว่ามันก็ไม่แตกต่างไปจากการมีซาร่าการมีมาเน่ที่ก็ใช้ความเร็วในการเข้าทำถ้าเรามอง อนาคตนะครับถ้าได้ติโมแวร์เนอร์มาจริงๆสิ่งที่ลิเวอร์พูลจะปรับเปลี่ยนได้โอเคแหละก็คือเอาติโมอาติโมแวร์เนอร์ไปเป็นหน้าเป้าแล้วก็ถอยโรเบโตฟิมิโนลงมาเป็นหน้าต่ำในวิธีการที่อยากจะเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง หรือแม้กระทั่ง สี่ สาม สาม แล้วก็ให้ฟิมิโนถอยลงมาเป็นตัวรุกไปเลยอันนี้ก็คือก็คือหมากที่มันแค่ปรับในเรื่องของตัวผู้เล่นแล้วก็แผนนิดหน่อยแต่กระบวนการในการเข้าทำเนี่ยมันก็ยังต้องเจาะตามช่องใช้ความปราดเปรียวของผู้เล่นในแผนเกมรุกเหมือนเดิมสิ่งที่ผมอยากเห็นที่สุดจริงๆของลิเวอร์พูลผมต้องการ ที่จะมีผู้เล่นที่เล่นลูกกลางอากาศได้ดี เข้ามาเสริมลิเวอร์พูลสักคนหนึ่งในแผนเกมรุกนะครับโอเคแหละฟุตบอลถ้ามองกันปัจจุบันแล้วเนี่ยถามว่ามันมีทีมไหนบ้างล่ะที่ใช้ผู้เล่นสูงใหญ่ในการเข้าทำโอเคทีมอย่างแมนซิตี้ที่ก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมก็ยังไม่ต้องมีศูนย์หน้าที่เป็นพวกตัวใหญ่ในการเข้าทำแต่นั่นมันก็ไม่ได้หมายความว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องซะทีเดียวนะครับกุนซือถ้าดีที่สุดเขาก็ต้องมีใช้คำว่าไพ่สำรองข้างสนามเนี่ยเลือกได้หลากหลายคิดดูถ้าลิเวอร์พูลผมคงยังไม่บอกหรอกว่าเป็นใครโอเคแหละแต่สเปคที่ต้องการตอนนี้ที่ผมอยากเห็นก็คือศูนย์หน้าตัวใหญ่ที่เป็นอีกหนึ่งมิติไปเลยถ้าคุณเจอเกมรับที่เหนียวแน่นถอยไปรับลึกๆคุณไม่สามารถใช้ความเร็วเล่นงานหลังลายได้กลางลิเวอร์พูลเองก็ไม่ได้มีพวกสร้างสรรค์หรือว่าเป็น playmaker แบบจ๋าๆอยู่แล้วเนี่ยดังนั้น คุณมีแบ็กสองข้างที่ก็เก่งเรื่องของการ cross บอลอยู่แล้ว การกดดันแนวรับอีกหนึ่งวิธีก็คือลูกกลางอากาศ คุณอาจจะไม่ต้องการนักเตะประเภทเป็นผู้เล่นแบบเกรด A ที่เก่งมากๆแต่สิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องการนะตอนนี้อย่าบอกว่าลิเวอร์พูลต้องการสิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องการหรือเปล่าผมไม่รู้แต่สิ่งที่ผมอยากเห็นลิเวอร์พูลมีในทีมชุดนี้ก็คือผู้เล่นที่เก่งไปเลยคือชัดเจนไปเลยในทิศทางที่ต้องการก็คือทิศทางการเล่นลูกกลางอากาศโอเคแหละคุณจะใช้บ้างไม่ใช้บ้างไม่เป็นไรแต่ถ้าเจอสถานการณ์ที่มันต้องใช้จริงๆฝั่งตรงข้าม หาช่องยากจริงๆมันอีกหนึ่งทางเลือกแบบนี้ผมว่านั่นน่าจะทำให้ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่น่ากลัวขึ้นนะครับหาผู้เล่นที่ มีความชัดเจนลูกของลูกกลางอากาศอาจจะนั่งสำรองก็ได้คือคือไม่จำเป็นต้องเป็นซูเปอร์สตาร์คุณนึกออกไหมแต่ขอชัดเจนกับแนวทางการเล่นแบบนั้นแหละผมว่ามีหลายคนพร้อมที่จะมานั่งสำรองกับทีมอย่างลิเวอร์พูลแล้วรู้ว่าตัวเองจะถูกส่งลงไปในสถานการณ์แบบไหนผมว่ามีมีแน่นอนกับคุณภาพของผู้เล่นลิเวอร์พูลชุดนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าลิเวอร์พูลจะยังคง ใช้คำว่ารักษาความต่อเนื่องไปได้หรือเปล่าแล้วก็สิ่งที่ผมอยากเห็นจะเกิดขึ้นไหมสำหรับทีมอย่างหงแดงลิเวอร์พูลนะครับก็วันนี้หยิบยกเรื่องราวของลิเวอร์พูลมาพูดคุยกันนะครับอย่าลืมครับฝากกด Subscribe ช่อง wowfootball ด้วยนะครับหรือว่าใครอยากมีความเห็นอะไรยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้วันนี้ผมวาวจารุวัฒน์ขอบคุณที่ติดตามครับไปแล้วสวัสดีครับ